สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อคิมค่ะ
มีชื่อเต็มไหมครับ
มีค่ะ
วันนี้จะมาสมัครเป็นตำแหน่งอะไรครับ
เป็นได้ทุกอย่างค่ะ
อ๋อเป็นได้ทุกอย่าง
อือฮึ
เป็นสตรีมเมอร์ได้ไหม
ได้ค่ะได้ได้
Free Fire เล่นเป็นไหมครับ
เล่นเป็นค่ะ
นี่เป็นตำแหน่งอะไรครับ
เป็นสายชาร์จ
สายชาร์จ
ค่ะ ชาร์จได้ค่ะ
เป็นสายชาร์จ
ค่ะ
ชาร์จไอโฟน
Android
สัญชาตญาณในการเล่น Free Fire เนี่ยระหว่างเห็นเพื่อน down กับเห็นกล่องวางข้างเพื่อนแน่นอนว่าเราจะต้องไป
เราต้องเก็บศพก่อนค่ะ ใช่ เพราะว่าแบบว่า ถ้าเราชุบเพื่อนขึ้นมาใช่ไหมคะ มันก็จะมาแย่งของเราสิคะเฮ้ยน้ำลายกระเด็น <laughs> เออ เราก็ต้องแบบว่า เก็บของก่อนแบบเราก็ดูเพื่อนมันก็ยังไม่แบบไม่ตายหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ค่อยไปชุบเขาใช่ค่ะ
อืม อื ม
เพราะว่า อย่างที่บอกมันจะมาแย่งของเราไงค่ะ
อืม
แล้วสรุปพี่รับไปคะ
รับครับ